สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่คุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนของพี่ด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเจ้าจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ด Channel กับพี่แจเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ พี่อยู่ในเกม Simito นะคะและ map ที่จะมาเล่นนะคะ ก็มีชื่อว่าตรีมานั่นก็คือจัมโอโวคาโดนั่นเองนะคะโอโวคาโดแข็งแกร่ง เอ้ยแข็งแรงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาเกมใน Simito กันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาเริ่มเล่นแล้วก็มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวเริ่มก่อนเริ่มวันนี้จะมีเพลงบรรเลงมาให้ฟังกันด้วยนะคะน้องๆ ก็อย่าลืมนะว่าที่เคยกดเข้ามาแล้ว อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจกันให้ช่องของพี่ด้วยนะ คอมเมนต์แต่คำพูดในสิ่งที่ดีๆกันทุกวันนะคะ พี่สัญญาว่าจะผลิตคลิปสนุกให้ดูทุกวันเลย มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มเดี๋ยวพี่หาไอ้นี่แป๊บเพลง เอออย่าแทรก มีเสียงรบกวนขออภัยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง ปิดเสียงก่อน ไปกันเลยวู้ฮู้จัมโอโวคาโดใครจะชอบเล่นก็โหลดมาเล่นกันได้นะคะ เกมชื่อ Simito นะคะ ด่านโอคาโด แต่ว่าเพลงมันจะซึ้งๆหน่อย เริ่มจากด่านแรกเลยสีเขียวๆ สีออกมะนาว สีน้ำตาล ประมาณนี้นะคะ ก็รวมกันเป็นโอโวคาโดนะคะทุกคน ใครชอบกินโอโวคาโดบ้างเอ่ย สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปได้เลย ข้ามไปทุกด่านเนี่ยคือโอโวคาโดทั้งนั้นเลยนะคะ ด่านสีสวย เราจะไปให้ถึงเส้นชัยตรงนู้นนะคะทุกคน โอเค ข้ามมาถึงด่านตรงนี้แล้วไป อุ๊ย ดอก ดอกทานตะวันแน่เลย ทำไมมันไม่ขึ้น อ๋อ มันต้องกระโดดดึงนะคะ ถึงจะขึ้นนะคะทุกคน สุประตูข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ เอาไว้ให้วาร์ปนะคะ เดี๋ยวเกม Roblox เจอกันใหม่ในวันหน้านี่นะคะ วันนี้ไม่อัด วันนี้อัด Simito เนาะ โอเค เราจะเดินตรงไป โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ต่อไปจะข้ามลูกบอลกลมๆ สีเขียว สีมะนาว สีน้ำตาล คือจุดตรงกลางของผลไม้ที่เป็นอะโวคาโดนะคะ เราจะไปให้ถึงเส้นชัยกันนะคะ ฮึบ ข้ามไปเรื่อยๆ ไปทีละสเต็ป ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จของเราก็จะอยู่ที่นั่นนะคะทุกคน กดมาดูก็ได้เนี่ย รับรองสนุกทุกคลิปเลย จะมีบรรเลงให้ อ่า ข้ามมาตรงนี้ ฮึบ อันนี้เหมือนทำบันไดอ่าวตกเลย ตกแล้วก็ต้องไปวาร์ปประตูนะคะ ถ้าเราตกแล้วเราต้องวาร์ปประตู เดี๋ยว ต้องไปวาร์ปตรงข้างหน้า อ้าว วาร์ปไม่ได้ อ๋อได้ละ นั่งดีๆดีกว่า ยังไม่ถึงนะคะทุกคน ไปทางไหนต่อทางนี้นะคะทุกคน อุ้ยเพลง ต้องบอกนะว่าบรรเลงที่พี่เปิดเนี่ยมันเศร้าหน่อยนึงนะ แต่ว่าฟังแล้วมันจะผ่อนคลายเนาะ จะได้ไม่เครียดด้วย เออ อีดูเหมือนว่าด่านนี้นะคะทุกคนจะเป็นกระจกจริงใช่ไหมเจ้าผม จริงนะสิ โอ้โห โอ้แต่เมามอยเป็นไงล่ะตกเลย ว้าประตูนะคะ โอ้ตกอีกแล้ว ต้องข้ามตรงนี้มองตรงๆดีกว่าทุกคนไม่งั้นตกอีก ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จเราจะอยู่ที่นั่นนะคะ แชทน้องๆทุกคน โอเค ต่อไปทรงกระบอกอันนี้เริ่มจากเขียวเข้ม เขียวมะนาวก่อนเลย น้ำตาลเอาไว้ใส่เป็นตัวกลมๆของไอ้เนี่ยนะคะ โอโวคาโด ปู้ นี่เขียว ลูกกลมๆนี่เป็นเจ็ดเหลี่ยมเลยมั้ง หรือแปดเหลี่ยมวะ ไม่ใช่มั้ง ข้ามไปเลยเอาทีละสเต็ปจะไปถึงถึงเส้นชัยน่าจะมีสิบกว่าด่านนะคะทุกคน โอ้โห ไม่ทันอะไรก็ถึงเส้นชัยแล้ว ก็ให้ฟังแค่นี้เนาะทุกคนก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ก็มาสั้นๆเนาะ ก็ได้เล่นให้น้องๆดูกันแล้วนะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พี่ขอจบคลิปลงเพียงกันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้หรือชอบให้พี่ทำคลิปสนุกๆอีก เนื่องจากด่านนี้เป็นด่านของ Jump Avocado ใช่ไหม ก็จบกันไปแล้วนะ กับเกม Jump Avocado ใน Simito นะคะ ก็ถ้าก็ถ้าใครชอบให้พี่ทำคลิปสนุกๆแบบนี้อีก ไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกม Simito เกม Cooking Mama Cookie Run เกมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไปเที่ยวหรือคลิปเกมอื่นๆไหนๆก็ตามในช่อง YouTube ที่พี่ยังไม่เคยเล่นนะคะ แล้วน้องๆในแชทนะคะ อยากจะให้พี่เล่น ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของจ้าจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ด Channel ให้กับพี่จ๋าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะ สำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ ยังไม่จบเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บค่ะท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้าไปละ บ๊ายบาย เราสนุกกันแค่นี้ก็ดีใจแล้ว บ๊ายบาย รักทุกคนเด้อเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย